กราบสบายดีพี่น้อง อิหยังบ่จักซองถ้วยซองชามบ่
มันกินเผื่อลูก
ถ้วยก๋วยเตี๋ยวหั้นนะพี่น้อง มันเป็นเงินบาทชามละเท่าใดก่อนนะ 21 22,000 เงินมันขึ้นหลายโพดเนาะ มันไล่นำแทบบ่ทัน
ลงเงินนั่น เงินบาทเนาะ เงินกีบ
มันหลายๆ เฮาบ่เป็น ขึ้นทุกมื้อ เงินมันเฟ้อทุกมื้อพี่น้องเอ้ย ไล่เฮาบ่ตรง เอาเป็นทางเงินกีบเฮาซะเนาะ ประมาณถ้วย 22,000 กะถ้วย 22,000 พี่น้องเอ้ย
กินข้าวนะ
มากับแม่ใหญ่เขียวแหน่ เจ๊ทราย
สบายดีพี่น้อง กินนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆ เด้อ
เจ๊ทรายโมโหหิวพี่น้อง
กินข้าวเตะประจัน ข้าวผัดหมูกรอบ
กินเฟอนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินเฟอนนำกัน
ห้าม ห้ามหยอกทางเด้อลูก
หยอกทางนะลูก หยอกทางนะ
เต้เอ้ย ไปกอดยังอยู่ผมลูกผม มันสิย่านไปมื้อไหนผม เต้
มาแม่ลูก มาแม่ มาเด้อลูกเด้อ
เฮ้ย ไปนำเอามันหน่อยเด้อ ใจ ใจ มันไปแล้วใจ ไปแม่ใจแล่นแล้ว
โหลดเด้อลูกเด้อ โหลดเด้อ เด้อ
มาหมู่สิตามกูอยู่บ่ เจ๊ทรายหมูอิ่มเลย เธอยังบ่ได้แดกพี่น้อง ยังบ่ได้กินบ่ได้หยำ
ค่ะ จะมันนี่แหละ สั่งก่อนหมู่ กินเบิด เจ้ายังบ่ได้ โอ้โห เอาเถื่ออาหาร กินของอันอาเตะจนเบิดจาน อาเตะบ่กิน
อาเตะมานำพี่น้องเอ้ย ป่วนขนาด ชนละวนขนาด โอ้ เก่งเนาะเฮ้ยเจ้า สองถ้วยจนเบิด
บ่อิ่มบ่จ๊ะ มีหยังถ้วยแล้ว กูว่าบ่ต้องหยังไปหยกเลย
นั่นเลย
เจ้าบ่อิ่มเลย เพิ่มอีกบ่ให้ถ้วยหนึ่ง
ไปอันนั้นเสร็จมือ เสร็จมือ
มึงดูผู้ ยายกับหลานพี่น้องเอ้ย
โอ้ย จ่องไปจ่องมาพี่น้องเอ้ย จะมันดื้อ
ถ้วยนะ
กินข้าว
สุดยอดนะยายความดื้อ
โอ้ยลีกันล้อ อ้าโถอ้ายสมาน สมาท้องใหญ่แท้
<laughs> ไอ้ใจกินหลาย
มึงด้วยใจเด้อมึง
ตัวนี้ไทย
โอ้ อย่าไปใส่เด้ อย่าไปใส่ น้ำกิน น้ำกินได้ลูก อย่ากินบักหลากิน เออ ยก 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 ยกมันเบิดน่ะ เออ
อิ่มอยู่บ่ ก๋วยเตี๋ยวนะ กินนำสองสามคำซะมา
โอ้ย สองสามคำเป็นจัง
บ่อิ่มบ่ เนี่ยบ่อิ่มมันไปกินดีกว่า มันกินบ่ถูก โอ้ ไป
กะเพรามา
ลูก อย่าไปเด้อ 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 รถเด้อ ดื้อหลายหมอนี่
มาแล้วพี่น้อง ของเจ๊สาย
นี่บ่อีนางมึงมัก
ไทยบ่ะ ผัดไทย
น้ำอยากบ่
อันแม่นเอา มันบ่กินดอกตอนน่ะ กินแต่น้ำหวาน
กะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูลืมเนาะ กะเพราหมูลืม เขาเจ้ามาสั่งอันต้มกบก็เลยแล่นไปเอากบ
ขนกบมาแห้งตอนนี้ แซ่บเยอะ สมการรอคอยไหม เอา ล่าสุดพี่น้องออกจากฮ้านแม่ยายเขียวถิ่ม ถิ่มไปถ่ายอยู่ตลาดสัตว์ป่าว่าซั่น
อันนี้รุ่นเปลือกบาง
200,000
อันนี้
260,000
รุ่นได้ 150,000 ได้อยู่ ตัวไหน ถามว่าไอ้เอาไอ้ก็เลือกเอาไอ้มาแค่ไก่แค่น้อย ได้ไปเลย
ซื้อกินบ่เจ๊
150,000
มีกิน
นี่เรา
มากันหน่อยก็มีแหละ รุ่นไหน 150,000
อันนี้ก็ได้บ่
ตัวนั้นเท่าไหร่พี่ ตัวนี้ 169,000 รุ่น 160,000 ตัวนี้ 150,000 ตัวนี้ 150,000 เอ้ย มาแค่ใด โล 20,000 เนี่ยมันแค่ขาดแหละ หมอนทอง
150,000 160,000
เอารุ่นไหน 150,000 ไป เอาแต่งาน
150,000
แต่ตัวนี้นิ่มได้พี่ หมายนิ่มนะ เนื้อขาดได้พี่ เบิ่งในบัวมันนะ มันเปลือกบางค่ะเด้
แข็ง
เออ ตัวนั้นแข็ง หมากแข็ง หมากนิ่ม
ตัวได้แข็ง ตัวนี้ตัวได้แซ่บ
ตัวนี้แซ่บ
เอาอยู่บ่ มันสิบาน
อันนั้น อันนั้นไก่สีอีกตัวนั้น ไก่สีอีกตัวนั้น อันนี้มันจะพอดีกิน
บานให้ก็ได้
หมักพอดีกินแล้วตรงตัวนั้น
เงินบ่ได้ให้
เนาะ
ราคาเท่าไหร่
ที่เงินเท่าไหร่
ช่วง 560,000
ทำไมไม่แลกมา
550,000 แต่ว่า
อันนี้ยัง
ไป 550,000เด้อ
บ่
บอกไปเลย
ได้ อัตราแต่ละบ่อนก็บ่คือกัน 380,000 ได้ แต่มาเกาะไว้นี่ก็ได้ มันจะได้หนุ่ม
เป็นไงเจ๊ ยิงสิ ยิงเงินดู
เงิน 1,000 เนาะ ได้บ่ละลาย
มันสิฮอดล้านพุ่นจังเนาะ
ฮอดพัน ล้านก็ 600,000 ใกล้แล้ว
แม่น
เดี๋ยวก็ตีกัน ตีกันอะไรอย่างเงี้ย โลครึ่ง
ເຂົາເລາະຕະຫຼາດສັດປ່າພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ ຕະຫຼາດເມືອງລາວ ຕະຫຼາດ ຫຼືວ່າຕະຫຼາດປະເທດລາວພີ່ນ້ອງ.
ຕົ້ມປາເດີ ຕົ້ມ ປາໂດເດີ.
ເຫັນຢູທູບເບີນະ.
ไม่รู้จัก
ອັນນີ້ກໍຂາຍຄືກັນນະພີ່ນ້ອງ. ປ້າ ເຈ້ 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 ເອົາແມ່ເຈ້ນີ້.
อ๋อ ตกใจเลย ไม่เอา กูไม่จับ
ງູອີຫຍັງບໍ່ອ້າຍ ອັນນີ້ນະ? ງູສິງໃຫຍ່ ປ້າ ຄົນເລິດມາກ. ໃຈກ້າບໍ່ພໍ. ງູສິງດົງພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຄືເປັນຂອງຂາຍຂອງເພິ່ນເນາະ. ຂາຍໂຕເທົ່າໃດອ້າຍໂຕນີ້?
250,000.
ໂຕລະ 250,000 ບໍ່ຮອດພັນພີ່ນ້ອງ. ເງິນຂຶ້ນຄືທຸກມື້ນີ້ຍັງບໍ່ຮອດພັນເລີຍ. ตัวละ 250,000 จ้ะพี่น้อง ຄັກບໍ່? ຂອງຂາຍເພິ່ນກະຊິມີທຸກຢ່າງນະພີ່ນ້ອງນະ ຕັ້ງແຕ່ນົກ ເປັດ ງູ ກະຕ່າຍ ກະແຕເນາະ. ເປັນຂອງຂາຍເພິ່ນເບິດເນາະພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າເພິ່ນເອົາ ແບບວ່າເພິ່ນເອົາອັນ ເປັນ ວ່າງ່າຍເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນເປັນຂອງຂາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ທາງປະເທດເຮົາ ເຂົາເຈົ້າຊິກິນນະພີ່ນ້ອງ ກິນທຸກຢ່າງ. ແຕ່ກະ ໂອ້ຍ ທາງນີ້ກໍມີງູອີກເດ້ເຈ້. ຕົ້ນ
ແລ່ນບໍ່ ງູບໍ່ນີ້.
งูแล่นเอาเราไปปล่อยก็ได้ 200 บาทเขาขายแล้ว เอาบ่
งูตัวละ200 โอ้
ไปปล่อยเลขกระต่ายก็มีตัวละ 100กระต่าย
โอ้เจ๊
เอาแม่ไปปล่อยเขาใส่ถุงยาง
โอ้ยโอ้ย
งามงาม
หนูย่านกิ
เลี้ยงกินหญ้า จะโทรเจ้าเห็ดให้ผัวเจ้าเบิงผัวเจ้ามักก็ซื้อเบิดเลย
จะมันงาม
งามแล้วกระต่ายกับมันหยีงามนะ
แล้วเลยละแพร่พันธุ์ก็ยัง
ขายดีกระต่าย
ออกมา
แมงดาเด้อแมงดาเด้อ
สินค้าพี่น้อง
ได้จิโร่เด้อนางจิโร่เด้อ
อุ้ย สมงามแท้ มันมีหนังเลยเบิ่งแต่ทางนอกมัน
เออมันมีนางนะ
แมงดาปลาคอเด้อปลาคอ
พันนะแม่ลูก
มันมีน้อยๆ 40 น้อยๆ 50 มันมีคน 20,000 ปะ
อยากกิน
ปลากันคน โอ้ หอมเด้ ขายแนวใดอันนี้
บ่เนี่ย
เออ เพิ่นเอาเลยได้ยังถุง 5,000 ถุงหนึ่ง หวานๆ เลย
เอาบ่นี่
ขนาดทางซื้อนะอ่ะ เมื่อปลาครึ่งๆ บ่
มันใหญ่นะ
น้อยๆ น้อยๆ รุด
เขาจะบดจะได้น้อย ร้อย เขาจะบดเรียบ มาเด้อ ถั่วต้มเด้อ ถั่วต้ม 5,000 กีบ ส้มปลาโดบ่คะ คือกันเลย
แล้วเนี่ยของเขายาย
ไปยัง แพ็คละ 5,000
อันนั้น
นั่นเจ้
โอ้ หอมเป็นตาแซ่บเลย นั่น
10,000
ว้าว
ยัง
ม่วงนะลุงเบิ่งไง
นี่ เอาเป็นหน่อยก็เอาดอกโลละ 20
โอ้
เบิดล่ะพี่น้อง
เขาซื้ออยู่ท่าคำเรียนละหาน้ำโลละ 5,000 กีบ
บ่
บาทนี่
ไปนั่งที่เก่าเวลาเดิมเฮาเถอะ โอ้ พี่น้องเอ้ย สุดแล้วบัดนี้ แบบนี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย เลาะตลาด
มีแต่แนวหอมเนาะ
ทั้งทุเรียนทั้งบักมี่
ของซื้อเบิดส่ำนี้พี่น้อง
หมักนั่นเข้าไป
พ้อกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องสบายดี.